แล้วเอาปลามาให้ว่าซั่น กูก็เลยมาแปลออกเป็น เจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดก็เลยเข้าอยู่
อ๋อ งวดก่อนปู่เข้าเจ็ดแปดเนาะปู่เนาะ
อืมเข้าเจ็ดแปดอยู่
โอ้ ครับ
ค่ะนมัสการค่ะปู่
เออ
ครับนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพร
อ๋อครับวันนี้ก็มาตามแนวทางปู่วัดป่าอุดรนะครับผม
อืมอืมอืมได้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 ผู้แบบนี้นั่นอยู่ผู้แบบ
อืมครับ ครับ ครับ
ได้ฝันได้หยังอยู่
ครับงวดก่อนนี้ปู่หมานไหมครับ
แต่ จะสิมีคนใดนำอยู่ที่พอมันก็เข้าอยู่ไหม
อ๋อครับ
เพราะว่า ผู้ก็เสียวว่าได้จักเที่ยเนาะผู้ก็มีแต่บอกใน เอฟ ซี เอฟมินมัน เสียวนั่นนะ
ครับ
ผู้ก็บอกว่านั่นแหละผู้ก็เป็นแนวทางไปผู้ก็เสียวว่าได้นะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ท่านท่านเขาไปได้โอเคไปนี่
โอเคละค่ะปู่
ครับ
อืมเอาเอาเอา ผู้ก็นั่นละ มันจะเข้าอยู่มาเข้าโต ผู้แปลวละผู้ ฝันว่าอันนี้เรายังฟังกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ฝันว่า ทำอะไรมันเล็กน้อยนี่ละ
ครับ อันทีนี้ของของงวดนี้ปู่ปู่ฝันหรือยังครับ
งวดนี้หรอก
ครับ
งวดนี้ผู้กับฝันอยู่
อ๋อปู่ปู่ฝันว่าไงครับงวดนี้
ฝันอยู่ ฝันว่ามันจะมาตัวเก่าว่าท่าน
อ๋อ ปู่ฝันว่ามันจะมาตัวเก่านี่ครับ
อืมพศเก่าพศเก่าผู้ก็เลยเขียนไว้นี่ละ
อืม
ห้าหกหกนี่ละ
ปู่ว่ามันจะมาห้าหกหกใช่ไหมครับ
อืม จะไม่ห้าหกหกนี่ผู้ว่าฝันว่าเป็นหนึ่งพศเก่าอะไรพศเก่ามันก็เห็นตัวมาเป็นตัวพศเก่ากัน
อืมครับ ปู่ฝันแค่รอบเดียวใช่ไหมครับตั้งแต่ต่องวด
เออถ้าพูดตามตัวเก่านั่นอยู่เด้อ
อืมครับ
ตามตัวเก่านั้นเป็นเลขตัวเก่าผู้ฝันนั่นมันบ่ทันบอกผู้ก็เลยถามอยู่มันมีสาม สามสี่เก้า อันนี้เป็นเลขตาม ตัวใดไม่เนี่ยมันเป็น ห้าหกหก
ครับ
อืม
อ๋อก็คือปู่จะให้ตัดเล่นในสามตัวนี้ใช่ไหมครับ
ก็เขาก็ตัดอืมแม่ต้องตัดดินเอาตัดออกน้ำเมากันว่านั่นกัน คุณว่าสั่นก็ กันตัดมันจะเป็นหลายตัว
ครับ
คุณว่าสั่นก็ ให้ที่มันตัดเอาก็ได้พอเล็กๆซุ่มเล็กสองตัวผู้ก็ซุ่มตัดออกก็มีอยู่นะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นฝันสองฝันนั่นฝันสองเทียซุ่มเด็กตัวตัดออกผู้ฝันอะไรขึ้นบ้านเพิ่นผู้ก็เรียกบ้านเลขที่เพิ่นนำนะ
ครับ
บ้านเลขที่เพิ่นมันเป็นหาชี
ห้าสี่
อืม
อืม
ฝันว่าได้ขึ้นบ้านเพิ่นบ่ค่ะปู่
เป็นหาชีมาเลย โอ้ผู้ฝันว่าได้ไปขึ้นบ้านพระเจ้านำ ผู้เลยว่าเอ๊ะผู้ฝันดีแท้ได้ไปขึ้นบ้านพระเจ้าเราบอกข้างใต้มันเป็นป่าเขาว่อมนะ
ครับ
อ๋อค่ะ
มันเป็นป่าเขาว่อม ผู้เลยฝันเห็นป่าเขาเอ๊ะมันคือฝันดีแท้ผู้ก็เลย ก็เลย นี่เอาบ้านเลขที่พระเจ้านำนี่แหละหมดบางก่อนผู้ก็ฝันเนี่ยฝันว่าเห็นเฮียนหลังเก่า เอ๊ะเฮียนหลังเก่านี่เนี่ยกองอยู่ตรง สองข้างไหม ผู้ก็เอ๊ะ อีกทีตัวละมันนี่ก็หลอกพะโล้มันเลยบอกมาก็จะโว้เฮียนหลังเก่าปวดก่อนมันก็ออกเจ็ดเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันก็มาออกเจ็ดแปดเนี่ยว้ามันทำบอกตัวเก่าตัวแซ่บเดียวนึงน่ะหรอก
ครับ
ลดลงแต้มหนึ่งเนาะค่ะปู่
อืมคนใหญ่ทำตัวเก่าหลายบาเนียนผู้ก็เลยมาฝันเห็นเด็กน้อยอัน อ่าเอาปลาใส่ถ้วยมาให้นี่ละ
ครับ
แต่นี่มีเป็นนั่น เจ็ดแปดครับอันเจ็ดเจ็ดมันก็เลยว่าเขาอันเจ็ดแปดเลย
อืมครับ เข้าเข้าเจ็ดแปดตรงๆเลยใช่ไหมครับปู่
แม่นเขาเจ็ดแปดตรงๆเลยเขาลางก็มันเขาลาง
อ๋อ ครับ
เขาลาง
ครับ อันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ซื้อบนล่างกันไว้นะปู่เนาะ
อืมอยู่บนลางกันเลยนะ
ครับ อืม ก็คือจะมีเลขตัวเก่าสามสี่เก้าใช่ไหมครับที่ตามมาจากงวดที่แล้ว
อืมสามสี่เก้า
อ๋อ
เดี๋ยวก็มันคิดว่าออกพศเก้านะกูก็เลยว่าพศเก้านั้นเป็นห้าหกหก
อืมครับ
พศเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ่าห้าสิบหกนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ
ห้าห้าหกเป็นห้าเก้าได้บ่ค่ะปู่
จะเป็น เอ่อผู้ผู้จับออกตัวหนึ่งวิ่งอยู่เด้จับออกเป็นหันหัวตัวหนึ่งหันหัวหันหัวเป็นนั่น อ่าเก้าหกมันจับออกผู้จับออก หันหัวไปตัวหนึ่งอยู่แต่ว่าสามตัวผู้ว่าได้จับออกให้เจ้าตั้งเด่นเอานะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ผู้ได้ผู้ได้จับออกตัวหนึ่งอยู่จับออก เก้าหกนะ
อืมครับ
ถ้าเทียมมันหันหัว หันให้ตัวหนึ่งแต่ว่ากันแต่ว่ากันตัวเก่าๆกับเบิ้ลไว้อยู่แต่ว่ากันไว้อยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ากันว่ามันเป็นหลายตัวกันละกันแม่นนั่นก็เลยแต่ว่ากับกันไว้อยู่นะ
อ๋อเอาเป็นตัวรองก็ได้เนาะค่ะปู่
อืมแม่นแม่นถ้าเสียมันหันหัวเนาะ
ครับ
อีหยังมันก็บ่แน่นอนคือว่านั่นล่ะอืมเป็นตัว
ค่ะ
ครับ
รองกัน
เพื่อมาเบิ่นเนาะค่ะงวดนี้
อืมแม่นนะเป็นมากสุด
ถ่ายคลิปอยู่ อืม ปู่ความฝันของปู่มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับปันเอาร่วมกันทีเดียวโดดเนาะเพราะว่าผู้ให้มันฝันอยู่สองเทียอยู่
ครับครับ
ค่ะ
เทียสองนี่ผู้มาฝันก็อีกฝันว่าปลาทูห่อเขาห่อเขาแล้วปลาทูห่อเขาเป็นแบบเขากล้องนี่ไหม
ครับ
ค่ะ
เป็นเข่งใส่ปลาทูเป็นเข่งใส่ปลาทู
ครับ
ผู้ก็เรียกว่าแปลออกอยู่ผู้ก็เลยมาแปลออกอยู่ห่อห่อเขาใส่อันปลาทูนี่
ครับ
ว่าห่อไปแล้วห่อไปแล้วมันเหลือปลาทูอยู่สองเข่งนะ
อืม ครับ ทีนี้
เหลือปลาทูอยู่สองเข่ง
ปู่ปู่แปลเป็นตัวไหนครับ ตีเป็นตัวไหน
นะ
ปู่ปู่ตีเป็นตัวไหนครับปลาทูสองเข่งเนี่ยครับ
คันคันมันเป็นสามตัวมันก็จะเป็นปลาทูสองเข่งที่เป็นสามตัวมันก็จะเป็นมันเหลือสองเข่งผู้บริตีว่าอ่าเอาเป็นสามตัวก็จะเป็นสองสองศูนย์แปด
อืมสองศูนย์แปดเนาะปู่เนาะ
อ่าสองศูนย์แปดแต่มันมันนั่นไปเลย
ค่ะ
อืม
สองศูนย์แปด
ครับ ทีนี้ปู่จะเน้นเป็นตัวไหนครับ ระหว่างความฝันล่าสุดกับความฝันตั้งแต่ต่องวดนี่ครับ
อืมมันมีเน้นอยู่มันมีเน้นอยู่ตัวเก้าหกตัวหนึ่ง
ครับ
เก้าหกตัวหนึ่งที่พูดเห็นไว้นี่แต่ว่าเป็นสามตัวนั่นมันเป็นห้าหกหกนะ
อ๋อ ครับ
สามตัวเออสามตัวเป็นห้าหกหก
ครับ
ตัวจับออกนี่กูเลยไม่เน้นตัวเก้าหกนั่น
อืม ครับ
อืมตัวเน้นจับออกนั่น
ครับ
เน้นห้าหกหกกับเก้าหกเนาะค่ะปู่
แมน
อืม ครับ
ก็ก็เดี๋ยวสิตามโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะค่ะปู่บัดเทื่อปู่ฝันเพิ่มเนาะค่ะ
อืมแต่ว่าตัวตัวเก่านั่นผู้ตามมันมีอีกตัวหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
ตัวใดคะปู่
ตัวเก่าที่ว่ามันเพราะว่าตัวเล็กน้อยปลาใส่ถ้วยผู้ว่าถ้าเป็นมาตัวเก่ามันสิมาสิบเจ็ดเด้อ
สิบเจ็ดเนาะ
อ๋อ สิบเจ็ด ครับ
อืมหนึ่งเจ็ดนั่นตัวตามตัวเก่านั่นไปจักตัว
อืมตัวเก่าจะมีสามสี่เก้ากับหนึ่งเจ็ดใช่ไหมครับปู่
ว่าถ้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 ามันเป็นสามตัวนี่มันสิตีออกจากตัวเข่งประตูไอ้ไข่แล้วแต่มันสิเป็นถ้ามันเป็นสามตัวมันสิเป็นแปดหนึ่งเจ็ดนะ
อืมครับ
ทีนี้อีกตัวหนึ่งเนาะแต่มันมาสามตัวนะ
ครับ
ผู้ก็ตีว่า ตามตัวเก่าเป็นหนึ่งเจ็ดแต่ว่ากับเป็นสามตัวมันจะเป็นแปดหนึ่งเจ็ดเด้อ
อืมครับ
นี่แหละคันว่าบอกหมดมันกะเทียมันมาเนาะ
ครับ
แม่นค่ะปู่
มันจะมีตัวหลายตัวเนี่ยเพราะว่ากับพิจารณาเอาเอฟซีก็ได้เอฟมินก็ได้เพราะว่า ผู้กับฟันยังสี่ก็ให้ยังสี่นะ
ครับ
ค่ะ
อืมถ้าเทียมันมาถ้าเทียมันขึ้นมาตัวเก่าบทว่ามันสิออกพศเก่ามันมันสิมาตัวเก่าว่าจังซี่แม่เอ้ยว่ามันสิเก่าตัวไหนจะได้ผู้ว่ามันตัวพศเก่านี้ซั่นเนาะ
อืมครับ
นี่ล่ะผู้ก็เลยว่าคือว่านี่หั่น ผู้ก็ตีบ่ถือแค่ตัวหวดเฮียนหลังเก่าน่ะ เนี่ยกองเอาหันผู้ก็ตีไปตัวอื่นบัดนี้คนเลยเอาปลา ปลาเด็กหน่อยเอาปลาให้เด็กหน่อยมาให้พวกผู้จังไปตีเอาจังไปถือเด้ บัดนี้แท้เฮียนหลังเก่ามันโอ้ยเลยของก่อนมันก็ออกเจ็ดเก้าเนาะมันมันก็ออกเจ็ดแปดบัดนี้เนาะ
<chuckles> ค่ะ
ผู้ก็ว่าเอ้ยนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นว่า มันสิออก อ่าพศเก่าว่าซั่น
ครับ
มันเก่ามันมีหลายตัวบัดนี้ผู้อันเว้าไว้นี่ผู้ก็เลยบอกว่าสุดโทนนะ
อืมครับ กันกันไว้เนาะปู่เนาะ
นี่ล่ะ เออ
ค่ะค่ะขอ
เอาใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ได้แล้วค่ะปู่กะขอขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อืมเอาเอามีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนทั้งเอฟซีพี่เด้อ
ค่ะสาธุค่ะปู่
ครับ สาธุ
อ่ากดไลค์กดแชร์ทั้งสองน้ำนี่ก็ได้เพราะมีกำลังใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคือได้ติดตามปู่วัดป่าอุดรเนี่ยกดไลค์กดแชร์ทั้งสองน้ำของนิวพารวยเนาะ
ค่ะ
ครับ
นิวพารวยกับน้องพารวยเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม ติดตามใหม่เอฟซีก็เลยผู้ใดติดตามปู่วัดป่าอุดรไปเลยเอาพี่โชคพี่หมานทุกผู้ทุกคนทั้งเอฟซีพี่เด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะปู่
เอาเจริญพร
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะ ตัวเน้นก็คือห้าหกหกเก้าหกเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ